ครับมาดูชุดสีนะที่หายาก หรือ ซื้อตามซื้ออ่ะคือยากอ่ะพูดง่ายๆคือมันเป็นชุดสีรถอาจจะเป็นคลาสสิกหรือรถรุ่นเก่าที่เราสะสมหรือเก็บไว้เนี่ยแตกหักค่อนข้างที่จะเยอะแล้วสาหัสชิ้นนี้หายไปเลยผมเสริมให้แต่งให้คือให้มันเหมือนเดิมปกตินี่ดูจากด้านใน แล้วก็นี่ครับประสานเข้าเนื้อเลยไม่ได้มีตรงรอยเชื่อมอะไรก็คือเสริมเนื้อขึ้นมาใหม่สร้างเนื้อขึ้นมาทดแทนเลย ทีนี้ไม่ต้องไปหาซื้อกันใครที่แตกหักมีอยู่หงุดหงิดว่าจะไปหาซื้อนี่ครับซ่อมให้ได้ครับอย่างนี้เลยอันนี้นะครับ หูไม่มีก็สร้างให้เนี่ยด้านในดูจากด้านในประสานเนื้อนะครับเชื่อมแบบประสานเนื้อนะครับนะฮะไม่ใช่เอาอะไรมาเชื่อมใส่ไม่ใช่ครับแข็งแรงแน่นอนรับประกันนี่ฮะตามนี้เลยอันนี้ก็สร้างหูขึ้นมาให้ใหม่ แล้วก็หน้ากากเนี่ยค่อนข้างจะสาหัสเลยถ้าเจอบางคนถ้ามีอะไรขายเนี่ยก็คงจะโดนทิ้งแล้วคงซื้อใหม่แล้วแหละแต่อันนี้คือมันน่าจะหาซื้อยากอะครับรุ่นนี้เนี่ยครับซ่อมให้เรียบร้อยเลยครับหูเหอขาเขอสังเกตจากด้านในนะครับที่ซ่อมเนี่ยแล้วก็ดูด้านนอกครับกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยครับ เอาไปทำสีหล่อคือเหมือนเดิมไม่ต้องเสียตังค์เยอะส่งมาเชื่อมได้ครับแตกหักโอเคครับ